สวัสดีเจ้าเช้านี้จะมารีวิวทุเรียนของหมอน้ำหมออ๋อง หลินลับแล ลูกเล็กๆลูกมันจะมีแค่นี้นะเจ้าลูกจะน้อยเล็กๆแบบนี้เลย อืม แล้ววันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดีแกะออกมาเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เลยเนื้อ มันจะหวานเจี๊ยบเลยค่ะเนื้อจะหวานมากแล้วก็มี มันๆเม็ดมันจะอย่างนี้ แล้วเวลาเรากินเสร็จนะคะเม็ดมันจะรีบๆเล็กๆแบบนี้ อันนี้เรากินเสร็จไปแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เอามาให้ดูนะคะดูเนื้อใกล้ๆว่า ใครที่ยังบ่เคยกินหรือคนที่อยู่ที่อเมริกาแคนาดา阿拉สก้าฮาวายค่ะก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันทำไมลูกเล็กอย่างนี้มันจะลำหรือเปล่ามันจะแซ่บบ่มันจะรสชาติอย่างเป็นไงบอกเลยค่ะว่าเนื้อเนียนหวานเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นไงมั่ง
โอ้
หลินลับแลของหมอน้ำหมออ๋อง
อร่อยมาก ครับ อร่อย อืม ไม่มีอะไรจะพูด อร่อย
<laughs> นี่กำลังทำห้องอยู่ กำลังจัดห้องอาหารอยู่นะเจ้า เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณพี่อ๋องพี่น้ำมากเลยค่ะทุเรียนหลงลับแลอร่อยมาก
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างหอมไหม
หอมมาก อื้อหือ เนียนนุ่มละมุนลิ้น
เออใช่
หอมไปถึงแบบจิตวิญญาณหอมไปถึงแบบทุกอณูของร่างกายอร่อยมากๆเลยค่ะหวานกำลังดี นุ่มละมุนสุดๆเลยค่ะพี่น้ำอร่อยมาก อืมอืม